ทำอะไรพี่ ทำอะไรพี่ <laughs> ทำอะไรพี่สามมันนะเพื่อนซ้ำมันดิ ซ้ำมันมีเพื่อน เพื่อน เพื่อน ยิงมันเพื่อน เพื่อน เฮ้ย โอ้โห อย่างโหด โอ้โห เก็บมาได้โอ้ขึ้นไปมันจะดีไหม ไม่ดีแล้ว อุ้ย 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 ยิงไม่โดนสักเม็ดเลย อุ้ย อุ้ย โอเค เดี๋ยวมาต่อจากเมื่อวานดีกว่า ที่เราอยู่ สี่สิบแปด ดาวมุ่งสู่มาสเตอร์ ห้าสิบ ดาวได้ โอ้โห มา วันนี้เอาสุดไม่เอาทรง skill skill อะไรพร้อมเนาะ โอเค ประมาณนี้ ไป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  วันนี้เสียงก็ดีขึ้น เพราะใส่หูฟังแล้วก็เป็นไมค์ของหูฟังเรียบร้อย นะ เออ จากที่คลิปที่แล้วไม่ได้เป็นเสียงของไมค์ โอ้โห ลมเข้าปุ๊บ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  กูนึกว่าพายุเข้าบ้าน เวน มา ใส่เลย ใส่เลย อย่าไปกลัว กลัวดิ อยู่เนี่ย <laughs> คนมันกลัวมาดิ อุ้ย อุ้ย พี่ พี่ก็โหดเกินนะ พี่แต่มันร่วงมาแล้วว่ะ
<laughs> Yeah, boy.
ทำอะไรพี่ ทำอะไรพี่ <laughs> ทำอะไรพี่ โอ้ ทำไม่ได้ โอ้ จะได้ อยากได้คิว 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 อุ้ย อุ้ย อะไรวะเนี่ย เพื่อน สู้เพื่อน สู้สู้ซี่ซี่ ปลา บิก้า ปลาบิโก้ ไงครับจังหวะนี้ โอ้โห โอ้โห ยิงไปแล้วครับ ยิงไปแล้วครับ หัวแตก โอ้โห ออกมา โอ้ สะดุ้ง เพื่อนมันมา เพื่อน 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 เอ้ย เอ้ย ล้มสามมาหน้า เพื่อนซ้ำมันดิ ซ้ำมันมีเพื่อน เพื่อน เพื่อน ยิงมันเพื่อน เพื่อน เพื่อน เอ้ย ในนั้นนะเพื่อน เอ้ย เล่นปืนอะไรดีอ่ะ นี่แล้วกัน โอ้เล่นจนเบื่อคิดดูดิ ฟอร์มเราไม่มาเลยนะ วันนี้เพื่อนแยกไปฝั่งนู้นหมด เรามาฝั่งนี้คนเดียวเลยนะ ตายนะ เราตายนะ ฝั่งนู้น skill อะไรอะ ทัศยะกับลิง แผ่นหน้าก็โดน nerf แล้วทัศยะ ก็ไม่รู้จะ nerf ทำไมเหมือนกันนะ ขนาดนี้ก็ไม่อยากเล่นแล้วอะ ยังจะ nerf อีก โอ้ยเพื่อน เราไปช่วยเพื่อน เพื่อนกำลังเนียน เออเออ กำลังเนียนกำลังเนียนเนียนอยู่เนียนอยู่
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ ขอโทษขอโทษ อย่าให้มีครั้งที่
<laughs> จ้าเนียนตรงไหนวะเนี่ย ปืนเดียวที่ สับอะไรอ่ะ สับอะไรอ่ะ ออกมา อุ้ยเพื่อนเราโดนไหนอ่ะ จอหน่อยจอหน่อย โอ้โหไม่ทันว่ะ สวย สวย โอ้ย อุ้ย เอามันตายยังอ่ะ ตายแล้วนี่ว่ะเรายิงอะไรอ่ะโคตรอันตราย เรารอซับเพื่อนเลย รอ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 อย่างเดียว รอลัดรอลัด อุ้ย ชื่อมันบังอ่ะชื่อมันบังไม่เห็นศัตรู ไหนวะเนี่ย อยู่นั่นอยู่นั่นอยู่นั่นเพื่อนเข้าไปแล้วเพื่อนเข้าไป เฮ้ยรอลัดอยู่รอลัดอยู่ รอลัดอยู่รอลัดอยู่ เอ้ยลัดสำเร็จด้วยกู เดี๋ยววันนี้เพื่อนเราวิ่งเข้าไปใส่คนเดียวไม่สนโลกไม่สนจักรวาลแต่มันไม่ไปบ้านว่ะมันมาฝั่งนี้นี่ว่ะ เจ็บนะเจ็บนะ อุ้ย อ้าวยืนทำไมยืนทำไร เดี๋ยววันนี้รออิ่มๆเลย อุ้ย อุ้ย อุ้ยเก็บหลับแต่กลับมาได้ เอ้ยไม่ได้หาเขาเรียกว่าหล่อให้เพื่อน ให้ศัตรูมันสนใจเราแล้วไปยิงให้เพื่อนยิงเออเนี่ยคือสเต็ป มาช้านิดหน่อย ไม่เป็นไรเรามีทัศยะ พ่อหนุ่ม เร็วเหนือแสง หน้าซ้ายน่าจะมีนะเพราะว่า อย่ายิงอย่ายิงเยอะอย่ายิงเยอะ เพียงกระสุนเพียงกระสุน เดี๋ยวดักให้เดี๋ยวดักให้เอาเลยเอาเลย โอ้ จากชาตินี้ไปออกให้ชาติไหนวะเนี่ย สวย นี่มีเหรอ วันนี้ฟอร์มเราไม่มา ตรงนั้นก็ไม่รอดนะจ๊ะ ตุ้ม อุ้ย เฮ้ย ไปขึ้นมาวะ เฮ้ย โอ้โหอย่างโหด เฮ้ย โอ้ย ข้างล่าง ข้างล่าง โอ้โห เก็บมาได้ครับ โอ้โห สี่สิบเก้าดาว ข้างหน้าแหละ ตีแรงใหญ่ เราก็จะไปเล่นแรงใหญ่กันนะโอ้ย อยากเล่นมากเลย แต่ตอนนี้มันถึงมาสเตอร์แล้วไง ก็เลยหยุดไปก่อน คิดว่าถ้าเราขึ้นไปมันจะดีไหม อุ๊ย ไม่ดีแล้ว อุ้ย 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 ยิงไม่โดนสักเม็ดเลย อุ้ย อุ้ย อ้าว มาสองสยองเก็บคู่ อะไรวะเนี่ย ชีวิต แล้วมันคือดูเพื่อนเราเล่นปืน จิ้ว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  เออ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เราจะได้ไปแต่เราอาจจะนำทีหลังได้ เพราะว่าเกมเมื่อกี้ก็สอง ปล่อยให้เขานำไปสองเกมก่อนเนี่ย เราเอาคืนทีหลังครับ วิ่งมาว่ะ อย่าเข้ามา โอ้ย โอ้ย มางี้เลยเหรอ ลงมาสิ เออ ลง ลงมาจริงด้วย เฮ้ย เหลือหนึ่งคน เป็นไงเพื่อน เพื่อน เพื่อน หนึ่งคนสุดท้าย โอ้โห เฮ้ย เราต้องชนะดิวะ จะแพ้ไม่ได้นะเว้ย เกลียดเล่นแล้วเฮ้ย เกลียดเล่นแล้วเฮ้ย เริ่มเบื่อแล้ว เริ่มเบื่อแล้ว เอามาดิ เดี๋ยวงัดหัวให้อ่ะ เอาดิ มาดิ ไม่ออกก็ปาไปอ่ะ อุ้ย เก็บนะ สวยสวย น่าจะบนบ้านปะ บนบ้านปะ ใช่ปะ ข้างในเนี่ย เอ้า อะไรอ่ะ เรามาทำอะไรนี่ตาเนี่ย อุ้ย ลืมเปลี่ยนกระเป๋า รอรอรอ น่าจะออกซ้ายนะ ถ้าขวาไม่มีก็ซ้ายแล้วแหละ จอให้จอให้ นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ ประโยชน์ของเรา ประโยชน์ของเรา ดูดูดูประโยชน์ของเราเข้าไว้ ดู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  เจาะไอ้วอ เจาะไอ้วอรัว เจาะไอ้วอรัว โอ้โห ดูทรงน่าจะได้หยุดแค่เนี้ย <laughs> เราจะมาชุมนุม ว่าชุมใจรัก สมัครสมัครฮะลองถูกปะ เอ้ย กดผิด จะกดสเก็ตบอร์ด อ้า มันโดดไม่ได้ เราไปช่วย ไปเจาะไอ้วอลให้ เราเจาะไอ้วอลให้ เจาะไอ้วอลให้ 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 เราทำอะไรวะเมื่อกี้ เฮ้ย จบแล้วเหรอ ง่ายยังอ่ะ <laughs> อยู่ไหนวะ ตัวท้ายอยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหนวะ อยู่แถวเนี้ย บ้านหลังนี้ปะ รอเลย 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 รอลิง รอเรือ รอเลย รอเลย รอ รอทำไม รอทำไม อย่าเฮ้ย มาสเตอร์เรียบร้อยครับ เออ ง่ายดีเหมือนกันเนี่ย ไม่ต้องไปทำอะไรมาก เรียบร้อย ห้าสิบดาว อืม ตามนั้น